19 รัฐแบ่งแยกดินแดน
กองทัพสหรัฐอเมริกาเร่งปราบปราม
ทำเนียบขาวเตือนไปยังกองกำลังตะวันตก รวมทั้งสมาพันธ์ฟลอริดาด้วย
ประธานาธิบดีสามสมัยรับรองว่าจะจัดการกับพวกก่อกบฏโดยเร็ว
ถ้าคุณอยากลองอะไรบอกฉันได้นะ
พวกคุณรู้ไหมเนี่ย ว่าเกิดสงครามใหญ่กลางเมือง ทั่วอเมริกาอยู่
เรารู้แต่ไม่อยากยุ่งด้วย เท่าที่เราเห็นในข่าวทำแบบนั้นน่าจะดีที่สุด
พลเมืองอเมริกา ผู้ที่เรียกตัวเองว่ากองกำลังตะวันตกของเท็กซัสและแคลิฟอร์เนีย ไปเร็ว พวกเขาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ จากน้ำมือของกองทัพสหรัฐ
ท่านประธานาธิบดี เสียใจไหมที่สั่งโจมตีทางอากาศใส่พลเมืองอเมริกัน
พวกเขาเคลื่อนพลไปดีซีวันนี้
เราต้องลงไปที่นั่น
ในเมืองหลวงถ้าพวกเขาเห็นนักข่าวจะยิงทิ้งทันที สัญชาตญาณผมบอกว่านี่วอนหาที่ตายชัดๆ
ไล่ออกมา
ทุกครั้งที่ฉันรอดจากเขตสงคราม ฉันคิดว่าฉันกำลังส่งคำเตือนกลับบ้าน ว่าอย่าทำแบบนี้ แต่เราทำจนได้
ต้องเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแน่
อะไร
เราเป็นคนอเมริกัน
โอเค แล้วนายเป็นคนอเมริกันแบบไหน นายไม่รู้เหรอ
11 เมษายนนี้
กองกำลังตะวันตกจะบุกถึงทำเนียบขาวในวันชาตินี้ค่ะ
โอ้พระเจ้า
ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถเดี๋ยวนี้
ทั่วทั้งแผ่นดินจะกลายเป็นสมรภูมิ
คุณต้องถอยก่อน
ฉันจะไม่ยอมถอย
ต้องมีชาติเดียว ภายใต้พระเจ้า ไม่อาจแบ่งแยกได้ ชาติที่มีเสรีภาพ และความยุติธรรมสำหรับทุกคน
ไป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 
ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองอเมริกา Civil War วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด 11 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์